แม่เราหอมที่เลี้ยงลูกกับ
แม่นซะบ่
แม่แล้วเขา มาว่าลูกแล้วสิดูก้อนหินใส่ลูก
ว่า
เนี่ยที่ฟอก
ว่า เออ เขาฟ้องจริงหรือเปล่า
เขาฟ้องจริงหนูไม่ได้โกงหรอก
เขาฟ้องอย่างนั้นเหรอ
ใช่
จะฟ้องว่ายังไง
ฟ้องว่า แม่เขาหอมยาดเครื่องลูก
จริงๆหรือเปล่า
อยู่ดีๆหนูไปนอนอยู่กับแม่ปิ๊กอะแล้ว แม่ปิ๊กก็เอาเครื่องให้หนู หนูบอกว่าจะเอามาคืนเอามาคืนพี่น้ำตาลก็ไม่เชื่อพี่น้ำตาลน่ะ พี่น้ำตาลพูดเยอะเกินนะ
ว่าข้าวหอมบ่ได้เว้าหลายว่ะ หนูต้องรักกันรู้หรือเปล่า
รักอยู่แต่พี่ไม่รักหนู
หนูรักอันพี่ แต่พี่ไม่รักหนูหนูได้รู้ได้ยังไงว่าพี่ไม่รักหนูลูก
รู้สิ เพราะพี่ไม่รักหนูจริงๆใช่
พี่เขาพูดอย่างนั้นเหรอ โอ้
เกลือเหรอเนี่ย
ถ้ามันอร่อยทำยังไงยกโป้อะ ทำยังไงถ้ามันอร่อย มันอร่อยเหรอ
ไม่ใช่
เอาทิมตรงนี้สินะ
ที่ไม่รู้แค่ ก็น้องว่ามันอร่อยเหรอ
เอาอร่อยสำหรับแม่น้อย
ใส่แป้งหนูชอบแต่ไม่ใส่แป้ง
เด้บ่ใส่แป้งแล้วดิ
เนาะ
หน้าสาลีแล้วก็เป็นหน้าขาไก่
นั่นแหละแป้งสาลี
ไม่ใช่แป้งกรอบ
แป้งกรอบก็เป็นแป้งสาลีเหมือนกันนั่นแหละ มันเหมือนกัน
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนจริง
จริง
แป้งกรอบทำไมไม่กรอบล่ะ
บ่กรอบจังได
มัน